อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคุกกี้รันนำเสนอกับเกมคุกกี้รันทุกคนไม่รู้หรอกว่าคุณไม่เคยเห็นหน้าผม คุณเคยเห็นว่าผมชอบคาเนจิไหม ผมเอารูปคาเนจิ ผมชอบคาเนจิครับ แต่ผมเป็นนัก cast เกมครับ ไม่ cast เกมน้อย เกมผมมันน้อยไปอ่ะก็เลย cast เกมซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผม เดี๋ยว ผมบอกว่าผมจะโหลดไอ ไอคุกกี้รันเอ้ยไม่ใช่ไออะไรวะ Temple Run อะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะโหลดเลยวันนี้เลย ตอนนี้เดี๋ยวผม ตอนนี้ประมาณสิบสองโมงห้าเก้าใช่ไหมเดี๋ยวตอนหกโมงเย็นนะครับ จำดูผมได้เลย ผมจะเล่นคุกกี้รัน นัก cast เกมผม cast น้อยสุดเลย ผมน่าจะ cast เกมแปดคลิป เดี๋ยวถ้า พรุ่งนี้คุณรอดูพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะนัก cast เกม Temple Run นะ ตอนนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าครับตอนหกโมง เอ้ย ตอนตอนหกโมงเตรียมดูไว้เลยครับ หกโมงสิบสอง เตรียมดูเลยครับ หกโมงสิบสองนาฬิกาครับเตรียมดู Temple Run ได้เลยครับ Temple Run Temple Run ใน ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผม ก็เล่นอยู่นะ ถ้าผมชนะผมจะเป็นนัก cast เกมให้ดูนะครับ เอาครับ เอือ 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 งอ เอือ งอ เฮ้ยกอง เฮ้ย คุกกี้รันผมก็ชอบเล่นอยู่แล้วครับแต่ผม เดี๋ยวนี้ ผม มีประมาณห้าห้าเกมนะคะ เกมนึงผมก็ยังไม่ได้ อีกอีกเกม หน้าเกมผมก็มีเยอะนะ แต่ แต่ผมไม่ได้มา แสดงเกมมันนะครับ ไม่ได้ แบบ อืม แบบเอิมอะไรอะไรดีวะ ผมไม่ชอบ cast เกมฮะแต่ผมสัญญาว่าผมจะเป็นนัก cast เกม เกมผมก็ ผมก็ต้องไปเรียนหนังสือครับ ผมเรียนหนังสือ นะครับ เรียนหนังสือผมกลับบ้านผมก็มานั่งนั่งเล่นเกม cast เกมนะคะ ขอกราบสวัสดีทุกทุก ขอ ขอด้วยนะครับ ผมขอไปนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ เดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วครับ เดี๋ยวผม ผม ฝากกดไลค์ กดติดตามกด ติดตามกดให้หมดนะครับ ให้ด้วยครับ ผมขอไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเกมเลโก้กับเกมเทเบิลรันที่ผมสัญญาไว้ เดี๋ยวผมจะกลับดูนะลาก่อนนะครับพรุ่ง พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ตอนหกโมง